เออเทพาหลักเอ้ย
พระเจ้าค่ะพระองค์
พระเจ้าค่ะพระองค์
อ่า ขนาดมาอยู่ในป่าเนี่ยยังยังตามรังควานอยู่บ่เศร้าเด้
ฮะ
แม่นหยังอีกพระองค์
เออ
เอ้ากเสด็จพ่อตานั่นดิ ทั้งหงเขยอีกพร้อม รอบที่แล้วให้หาเนื้อแข่งกัน
แม่นแล้ว
รอบนี้ก็ยังให้หาปลาแข่งกัน ถ้าผู้ใดบ่ได้ปลากระเมียงกระบังผู้นั้นต้องถึงประหารชีวิตตายแน่แกว่าสัตว์
ปาด
ปานนั่นเลยบอกพระองค์
กับบ้านนั่นแล้วเนาะ
ผู้จะเฮ็ดจังใดล่ะพระองค์
ค่อยกันแกล้งพระองค์อยู่บ่เศร้าเลยเด้พระองค์
ก็ยังว่า
เฮ้ย
แล้วพวกเขาเสียจังไหนกันพระองค์เที่ยวนี้
แม่นแล้ว
เขาก็คิดแผนการไปอยู่เด้ ว่าสิเอาขึ้นพวกหกเขย
เป็นเป็นการคิดที่ดีมากพระองค์
แม่นแล้วพระองค์
เพราะว่าพระองค์น่ะค่อยกันถือค่อยกันแกล้งอยู่บ่เศร้า
ฮะ
เนี่ย
พระองค์ต้องเอาขึ้นบ้าง
โดย รอบนี้ล่ะ ตอนเนี่ยพวกหกเขยทั้งหมดเนี่ยกำลังวนสารวนหาป่าอยู่ หาจังใดก็หาบ่พอ
เป็นอย่างพระองค์
ย้อนว่าเฮานี่ สิใส่คาถาอาคมทั้งหมดทั้งมวลที่ลำเลียนมา
อ๋อ
ลายเอาปลาทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ในหนองน้ำแห่งนี้
โอ้กษัตริย์พระองค์เชิญเลยพระเจ้าค่ะอยากฟังแล้ว
<laughs> อยากฟังเลยบอ
แม่นแล้วครับ
อยากฟังแล้วพระองค์
โอ้ คาถานารโตอาพุทธพุทธอาพุทธบะอ้าวคาถานารโตอาพุทธพุทธอาพุทธบะสมันตริสมันตระมันตระเรสมิโยสมาระมาเยนะมะระวันเตเนเนเพียง
โอ้
มา
โอ้ยพระองค์
มา
ถ่ายอย่างเมื่อกี้ดิ
คาถาหาปลา
ที่มันคือมวนแต่พระองค์เอาอีกจักรอบมาได้บ่
พระองค์ขออีกสักรอบหนึ่งพระองค์
อีกรอบหนึ่งบ่
อีกรอบหนึ่งพระองค์
คือเก่าบ่นอกประเด็นคาถานารโตอาพุทธพุทธอาพุทธบะอ้าวคาถานารโตอาพุทธพุทธอาพุทธบะมาสมบัติริสมิสมริสมบัติสมริสมบัติสมบัติริสมบัติ เพียง
เฮ้อ
โอ้คือเก่าบ่
ปลาเต็มเบิดเลยพระองค์
เต็มหนองเลย เอ๊ะแต่ว่าสงสัยได้ยินพวกหกเขยกำลังเดินทางมาแล้ว
โอ้ย
โอ้แม่นแล้วแม่นแล้วพระองค์
เอาสิ พวกท่านฮะเฝ้าหาหมองหลีหมองสนจะเข้าถ้าพวกเขาเคยมาเนี่ยจังใดก็ต้องจับปลาอยู่ในหนองน้ำแห่งนี้พวกท่านอ่ะห้ามอย่าเฝ้าให้เอาได้เข้าใจบ่
เข้าใจพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเขาจัดการเอง
ไปไปเฮาไปรีกัน
ไปเฮา หาเสกับบ่พอหาเสกับบ่ได้
เอ๊ะจังไหนล่ะท่าน
เออเมื่อหายากแค่ป่าทางขอนแก่น
ไปย่างไปย่างไปครับ
มา ถ้าขืนเป็นแบบนี้พวกเขาต้องแพ้บอกว่าปลาบ้าใบแท้แน่นอน
แม่ล่ะท่าน
ก็หายากหาซ่าให้แท้ปลานี่นะ
เอาจังสิ
อีหลี
เอาจังไหน
เอาจังไหน
เหลืออีกอยู่วิธีหนึ่ง
วิธีไหนอีก
ได้ผงแน่นอนเลยว่าว่า
ว่ามา
ว่าจังไหนท่าน
กลับซะ
ว่าแล้ววะ
กลับจังไดนี่กลับไปกระถือปาดข้อเท่านั้นแหละท่าน
ก็กลับจังไรยางอยู่นี่สี่พันกว่ากิโลแล้วว่าท่านได้เห็นหนองน้ำจักหนอง แม้แต่ปลาซิวก็บ่เห็นว่องจักตัว
ย่างไก่
ยาวกระดังขาปั่นพอดียาว
ย่างไปอีกจักหน่อย
ใหญ่กู
ไปอีก
หาเทียพ่อน้อง
ใหญ่
แล้ว
ป่า
ใช่ไงตัวพวง
พระยาพากจะพักขาเป็นเดินไปอีกนิดนึง
เราถือกินน้ำแล้ว ถือกินน้ำมาแล้ว
ฮะ
สงสัยจักหน่อยก็ตกดอกเบิ่งละเดินไปเลยท่านเดินไปอีกสักหน่อยหนึ่ง
คือกินน้ำ บ่แม่นกินน้ำอีหอมบ่มึงมาทางไหนเขามาอยู่
นี่ว่ามันน้ำเหี่ยวสุดดอก
กินเพื่อ
เออเฮ้ยท่านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
นี่ อีหยัง มาแต่แม่
แม่งหยังนะนี่
เอาอีหยังล่ะท่าน
ปลาเนี่ยไม่เต็มหนองอยู่เลยแม่
ปลาที่ปลา
มาเร็ว
ใส่ละโอ้
พ่อ
ไป
ปลาอีตัว
ไป
สองสาม
กูมาลาจะ ของของเต็ม
นับหนึ่งถึงสาม
เออ
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
เอาเลยท่านเอาเลยเอาเลยขึ้นมากันแม่คุณท่าน วัดขึ้นมาคุณ
หยุดบัดเดียวนี้ นี่พวกท่านเป็นผู้ใดกันฮะ
เจ้าของหนองตรัง
คือได้มาเอาป่าอยู่หนองน้ำแห่งนี้
แม่นแล้ว
ของเพิ่นให้
โมมี
แล้วลือน่ะเป็นผู้ไรกันคือมาหามเฮาเอาป่าในหนองน้ำแห่งนี้กันละเหรอ
ว่านี่ก็คือ
โอ้ย
เรานี่คือเทพาอารักษ์ที่คอยปกปักรักษาหนองน้ำแห่งนี้อยู่
บอกเพิ่นไป
ฮะ เทพาอารักษ์ผู้ปกปักรักษา
ขอเพิ่น
ถ้าจังสั่งเฮาขอป่าทางอะไรวะ
โอ้ ท่านอยากได้ปลาว่าสันทอ
แม่งแล้ว
ออกขอน้ำเร่าพอได้ดอก
แล้วต้องขอน้ำผู้ไรกันละเฮือทางเทพา
ท่านอยากหูแม่นบ่
กับไผ
อยากหูแม่นบ่
ใส่ใส่ใส่
แม่แล้ว
ให้ท่านแงนหน้าเบิ่งทั้งเทิงพี่
เอ้า
ไปทั้งพี่
ท่านไฟตี
ฟังพี่
ฮะ
โอ้
ผู้ไรวะ
เอกรัตนบุรี
โอ้ย
ยี่ลิติ บอแมน
ใส่สุดเดียวกัน
นี่ละเทวดา
ฮะท่านเทวดา
ผู้ที่เป็นเจ้าของของน้ำแห่งนี้
สงสัยสิเป็นพระอินทร์แน่นอนเลยเขียวเหี่ยวเหี่ยวเลย
เทวดา
เขียวมันก็หัวไหลกระโมแต่
ขอกับเพิ่นได้เลย
เฮาเองคือเทวดา ที่ปกปักรักษาหนองน้ำแห่งนี้
ขอเพิ่น
ว่าแต่บอกท่านคือผู้ใดกันมีจุดประสงค์อะไรกันหา
ข้าละวะทางเทวรา คือพวกข้าพวกว่าทั้งเบิกนี่เป็นลูกเขยของทั้งเท่าสามงสังเล
อืม
ซึ่งได้รับบังซ่ามาจากเสล็จพ่อตาให้มาหาปูหาปลากับเวียงกับว่างแข่งกับบักงอปลาบาใบขี้ไล่หลวง
แม่นเหรอท่าน
ถ้าเกิดว่าพวกข้าพวกว่าทั้งเบิกนี่ เมื่อไรปลากับเมื่อแล้วก็ต้องถือปลาข้อปลาข้อปลาข้อไตซิงเอกแกเลยทางเทวดา
ไปดอกเจ้า
สุดยอด
พวกท่านจะค้นนะ
ฮะ
พวกท่านจะค้นนะ
สี่ห้าหกข้อนี่แหละทาง
เออโอ้ย
คนคนคน
คนกับคนเนี่ยฟังประชา <laughs> แข่งกันกับไผ่นะ
บักงอปลา
บักเงาะบักเงาะ
โอ้ดำดำเหม็นเหม็นๆนะท่าน
ใช่แล้ว
ตัวดำดำเหม็นเหม็น
ทีไล่
งอป้าบ้าใบขี้ไรหลวงตัวดำๆเหม็นๆน่ะเหรอ
แม่นแล้ว
แม่แล้ว
โอ้ <laughs> เมื่อกี้มันก็เดินทางมาขอกับเราคือกัน
ฮะ และทั้งได้ไห้มึงไปว่าทั้งเทวละ
โอ้ยเฮาเหม็นเฮากุยเฮาเลยไหลมันหนีกับปลากับกระท่อมไปพุ่นละ
เออ
พวกท่านน่ะเป็นคนดี เฮาก็เลยบาสิแบ่งปลาอยู่หนองน้ำแห่งนี้ให้พวกท่านกับเมี่ยงกับว่านสะดอกแต่เดี๋ยวก่อน
ขอบพระทัยพระยาค่ะพระองค์ ไปเพิ่นแบ่งเอาแล้ว ถ้าได้ลูก
พวกท่านต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนมีของแลกเปลี่ยนกับเฮาเด้
เนี่ย
แนวแลกเปลี่ยนทั้งบ่ต้องเป็นห่วง บ่ว่าสิเป็นแก้วแหวนเงินทอง เพชรนิ่งจริงดาพวกข้าพ่ออ้วนนี่ เอาใส่
หลายโพดเตรียมอาญา
โลก บักเตา
อันนั้นก็มีมีเบิดเลย
โอ้ย
เดี๋ยวแม่ติ๋มสิขึงมาล่ำล่ากองว่าสิบ่ได้เลย ใส่ลกสิบล้อมาเป็นสิบข้างเศร้าข้างก็ไรถวายทั้ง หรือทั้งสิเอาบ่ลกแฮลกแฮ
โอ้ย รถหงรถแห่เขาบ่เอาดงเอาดอก
ลำเพิ่นโซ่หน่อย
ลำพงลำเพื่อนเขาก็บ่เอาดงเอาดอก
เนี่ย
คือว่าเอานั่งสนมอีหอมอีหอมเอา
โอ้ยอันนั้นกุยวสันออกไปตั้งแต่สี่ทุ่ม เท่าปนี้ยังมาท่านเขาเวียงเขาว่างอยู่
แล้วทั้งต้องกลางอีหยังกลางละทั้งเทวละ
สิ่งที่เขาต้องการนั่นก็คือ
บอกมาโลดพระองค์อยากได้ยัง
ปลายจมูกของพวกท่านทั้งหกก็แล้วกัน
ปลายจมูก
ปลายจมูก
จังไหนล่ะมัน
เทวดาท่านจีดัง
อ้า
เรามีความคิดดีกว่านั้น
เอาบอ
อะ
เรามีความคิดที่ดีกว่านั้น
เฮ้ย ถ้าพวกห้องบ่ได้ปากขึ้นเมื่อแว่งแม่ว่างต้องถือปาดข้อแท้แน่นอน
แน่แล้ว
ถวายเพิ่นไปเลยท่าน
เออแม่นแล้ว
ถวายเพิ่นไปเลย
เอาอะไรทั้ง
เอาแมนบอ <laughs> ดีเทพาอารักษ์เอ้ย
พระเจ้าข้าพระองค์
พวกเจ้าไปนำไปจมูกของพวกหกเขยมาไป
รับเลยก้าวพระเจ้า
แต่อย่าปาดเลิกไรเดอร์มันเสียถึกซิลิโคน
พระเจ้าข้าพระองค์
อย่าปาดแรง
ไป
มา
ยังไง
ท่านมานะ
จัดการเลย
ให้เราเป็นบ่
ยานมุนอุยปุยอยู่เด้อมือแลง
คือลองเพลงบัด
ตอนเช้าเขาแต่ง
มันเป็นหยังบัด
ทำลงส่งโตบ่าวสาว
เพิ่นเป็นหยัง
โอ้ ย
เศร้าเนี่ย
ก็บ่หามกันในเด้
เอาละท่าน
ปาดเลยพระองค์
ว่าอยู่กับลองเพลง
เมื่อว่านก็เสด็จเติมเพลง
ตายครับ
แขกท่านแขก
<laughs>
เดี๋ยว
เออ แม่นหยัง
ฝนจะเทียบ่มี
โอ้ยดูถูก ฝนเนี่ยเขาเบิ่งดู ฝนก่อน
โอ้ย
นี่ของแท้วะ
<laughs>
อย่าปาดแรงเดี๋ยวดังจะนาวเดี๋ยวดังจะนาว
เป็นหยัง